ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคจักรวรรดิชูหวินตอนที่ 9 ได้ยินวาจาล้อเลียนของเสี่ยวเหยียนทำให้ผู้อาวุโสทั้งสองคนอดหัวเราะออกมาไม่ได้ เนื่องจากพวกเขาสามารถรู้ได้ทันทีว่าเสี่ยวเหยียนก็แค่ระดับจักรพรรดิหนึ่งดาวเท่านั้น จะเอาอะไรมาสู้กับพวกเขา พวกเขาสองคน คนหนึ่งเป็นระดับจักรพรรดิขั้นสุด อีกคนเป็นระดับจักรพรรดิสี่ดาว แล้วผลลัพธ์มันก็ถูกกำหนดไว้ตั้งแต่แรกว่าเสี่ยวเหยียนจะไม่สามารถต่อกรกับพวกเขาได้ แล้วจะเอาอะไรมาสู้ ส่วนที่ว่าทำไมเสี่ยวเหยียนถึงต้านรับหนึ่งท่าโจมตีที่ประสานกำลังของ5ระดับจักรพรรดิได้นั้น พวกเขาคิดว่าน่าจะเป็นเพราะเสี่ยวอี้เซียนยื่นมือช่วย เสี่ยวเหยียนถึงสามารถต่อกรกับพวกเขาได้ เพราะเนื่องจากการที่ระดับจักรพรรดิหนึ่งดาวจะต่อกรกับระดับจักรพรรดิสองคน มันเป็นอะไรที่เป็นไปไม่ได้อย่างยิ่ง แต่พวกเขาคงคิดไม่ถึงว่าระดับจักรพรรดิหนึ่งดาวที่ยืนอยู่ต่อหน้าพวกเขาตอนนี้ ในบรรดาระดับจักรพรรดิด้วยกัน แทบหาคู่ต่อสู้ไม่ได้เลย เสี่ยวเหยียนทำการเรียกเปลวเพลิงสีเขียวออกมาทำให้อุณหภูมิรอบร้อนระอุขึ้นมา หลังจากนั้นก็หันไปมองสมรภูมิรบของทั้งสองฝ่ายกลับพบว่าตอนนี้นิกายพิษตกเป็นรองอย่างมาก เขาเลยคิดในใจว่าต้องรีบจัดการตาแก่สองคนนี้ให้ไวที่สุด พอเสี่ยวเหยียนคิดได้อย่างนั้นก็สลับท่ามือ อัคคีฟ้าสามจำแรง พลังปานยุทธที่โคจรผ่านเส้นลมปราณพิเศษทำให้ตอนนี้พลังสภาวะของเสี่ยวเหยียนหนาแน่นกว่าปกติ พลังสภาวะที่ทวีอย่างเฉียบพลันทำให้ใบหน้าของพวกอูหยาตอนนี้เปลี่ยนไปอย่างมาก แต่เสี่ยวเหยียนกลับไม่สนใจทำการใช้ 3,000 อัศนีบาท หลังจากนั้นว้าไปอยู่ด้านหลังของทั้งสองคน และใช้หมัดอันทรงพลังต่อยเข้าไปที่กลางหลัง ปฏิกิริยาของพวกอูหยาเองก็ไม่ช้าเช่นเดียวกัน พอรับรู้ได้ถึงพลังสภาวะอันร้อนแรงที่อยู่ด้านหลัง ก็ทำการชกหมัดไปปะทะกับหมัดของเสี่ยวเหยียนจนเกิดเสียงระเบิดกึกก้องขึ้นมา หลังจากการปะทะและเกิดคลื่นกระแทกนั้น เสี่ยวเหยียนเพียงถอยกายไปเพียงก้าวเดียว หลังจากนั้นทำการเขย่าไหล่ครั้งหนึ่ง สลายพลังที่มากับหมัด ร่างของอูหยาเซถอยหลังไปหนึ่งก้าวเท่านั้น แต่ทางด้านของผู้อาวุโสอีกคนที่มีระดับพลังจักรพรรดิสี่ดาวกลับกระเด็นไปหลายก้าวติด พอเห็นแบบนั้นใบหน้าของอูหยาเนี่ยก็แดงก่ำเนื่องจากการปะทะเพียงยกแรก พวกเขาก็ถูกเจ้าเด็กนี่ทำให้อับอายขายขี้หน้าแล้ว ระวังด้วย เจ้าเด็กนั่นเพิ่งใช้ออกได้สาตาลับยกระดับพลังฝีมือ ขอเพียงถ่วงเวลามันไว้สักพัก รอมันอ่อนแอลง เอาชีวิตมันก็ง่ายได้ดุจพลิกฝ่ามือ อูหยาสมกับเป็นคู่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างโชคโชน เขาสามารถรู้ได้ทันทีว่าศาสตราลับที่เสี่ยวเหยียนใช้ มีเวลาจำกัดผู้แข่งกล้าอีกคนหนึ่งก็พยักหน้าเนื่องจากพลังฝีมือที่เสี่ยวเหยียนแสดงออกมานั้นมันร้ายกาจจริงๆเสี่ยวเหยียนที่ตัดสินใจแล้วว่าจะเผด็จศึกเจ้าตาแก่สองคนนี้ให้ไวที่สุดหลังจากนั้นก็ใช้3,000อัศนีวาตวาบกายผ่านข้างกายของอูหยาไปด้านหลังของระดับจักรพรรดิ4ดาวคนนั้นเสี่ยวเหยียนปรากฏกายอย่างกระทันหันทำให้ระดับจักรพรรดิคนนั้นรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาและซัดฝ่ามือไปที่เสี่ยวเหยียนโดยทันทีเปลวเพลิงสีเขียวใสที่เคลือบอยู่บนร่างกายของเสี่ยวเหยียนทำการสลายปานยุทธที่มาจากการโจมตีของระดับจักรพรรดิ4ดาวเนื่องจากว่าตอนนี้แค่เคล็ดวิชาเผาไหม้เสี่ยวเหยียนก็มีพลังเทียบเท่ากับระดับจักรพรรดิ4ดาวบวกกับใช้อัคคีฟ้า3จำแรงพลังของเขาเหนือกว่าระดับจักรพรรดิ4ดาวไปไกลแล้วและพลังโจมตีของระดับจักรพรรดิ4ดาวจะทำอะไรเขาได้ในพริบตาที่หลอมละลายปานยุทธของฝ่ายตรงข้ามเสี่ยวเหยียนใช้กำปั้นตัวเองชกไปที่อกของระดับจักรพรรดิ4ดาวคนนั้นอย่างสุดกำลังพลังแก่งกล้าปะทุออกมาจากหมัดของเสี่ยวเหยียนแน่นอนว่าระดับจักรพรรดิคนนั้นไม่สามารถตั้งรับได้ทันเพราะความเร็วที่เสี่ยวเหยียนแสดงบวกกับท่าโจมตีที่เฉียบขาดนั้นตอนนี้ระดับจักรพรรดิคนดังกล่าวกระอักเลือดออกมาเขาได้รับบาดเจ็บภายในหลังจากหายจากอาการตกใจและหวาดกลัวระดับจักรพรรดิ4ดาวคนนั้นพยายามกระพือปีกปานยุทธเพื่อหลบหนีส่วนเสี่ยวเหยียนก็ไล่ตามมาอย่างกระชั้นชิดหลังจากนั้นใช้กำปั้นที่พกพาพละกำลังอย่างมากชกไปที่อกของผู้แก่งกล้าคนนั้นอย่างสุดแรงแปดสุดยอดพิฆาตพริบตาที่กำปั้นเข้าเป้าเสียงตวาดก้องของเสี่ยวเหยียนก็ดังแผ่ออกมาพละกำลังที่ออกมาจากหมัดของเสี่ยวเหยียนทะลวงเข้าสู่ร่างของผู้อาวุโสคนนั้นที่ตอนนี้ใบหน้าตื่นกลัวอย่างมากหนึ่งท่าโจมตีระดับพิฆาตของเสี่ยวเหยียนทำให้ผู้โสคนดังกล่าวกากเลือดออกมาหลังจากนั้นเลือดก็กลายเป็นธนูพุ่งยิงไปที่ใบหน้าของเสี่ยวเหยียนเสี่ยวเหยียนไม่แม้แต่จะสนใจลูกธนูดอกนั้นหลังจากลูกธนูดอกนั้นกำลังจะพุ่งเข้ามาเสี่ยวเหยียนทำเพียงแค่เป่าเปลวเพลิงสีเขียวก็ทำการหลอมละลายลูกธนูดอกนั้น จนสลายหายไป ในนั้นกลับเจือด้วยพิษร้ายแรงการลมรันยกนี้ตั้งแต่เสี่ยวเหยียนทิ้งเงาซ้อนไว้ต่อหน้าอูหยาจนถึงการโจมตีด้วยท่าพิฆาตต่อผู้อาวุโสระดับจักรพรรดิ4ดาวเสี่ยวเหยียนใช้เวลาเพียงอึดใจเท่านั้น หลังจากอูหยาได้สติกลับมาเพียงเห็นว่าร่างของผู้อาวุโสคนนั้น เริ่มดิ่งลงสู่พระสุธาพลังชีวิตมอดดับไปแล้วทำให้ตัวเขาพรั่นพรึงกับพลังฝีมือของเสี่ยวเหยียนอย่างมากเห็นผู้อาวุโสระดับจักรพรรดิสี่ดาวตายต่อหน้าต่อตาทางด้านอูเหยาเริ่มเกิดความหวาดกลัวต่อเสี่ยวเหยียนเพียงต่อสู้กันไม่ทันไรก็มีระดับจักรพรรดิสี่ดาวคนหนึ่งตายในมือเจ้าหนุ่มคนนี้ต่อให้เขาจะโง่เง่าเบาปัญญาขนาดไหนเขาก็สามารถพูดได้เต็มปากว่าเสี่ยวเหยียนไม่ใช่ระดับจักรพรรดิหนึ่งดาวแน่นอนมีหน้าถึงได้รับคำเชิญจากเทพธิดาพิษที่แท้ฝีมือไม่ธรรมดานี่เองกลางสมรภูมิรบที่มีการต่อสู้เลือดเดือดเกิดขึ้นทุกคนกลับได้เห็นฉากการต่อสู้ของเสี่ยวเหยียนที่ใช้เวลาไม่นานก็สามารถเผด็จศึกระดับจักรพรรดิสี่ดาวได้ทำให้พวกเขารู้สึกตกตะลึงแต่ทางฝั่งของนิกายพิษกลับใช้โยโหร้องดีใจเป็นอย่างมากผู้ช่วยที่ประมุขของพวกเขาเชิญมามีทั้งชั้นเชิงและพลังฝีมือที่ร้ายกาจจริงๆผู้แก่งกล้านิกายพิษบางคนที่ยังสงสัยในพลังความสามารถของพวกเสี่ยวเหยียนตอนนี้พวกเขาไม่สงสัยอีกต่อไปแล้วด้วยพลังของทั้ง3คนสามารถเป็นอาคันตุกะชั้นสูงของนิกายพิษได้อย่างสบายแน่นอนว่าถ้าเทียบกับคนของฝั่งนิกายพิษทางด้านของฝั่งสำนักหมื่นแมงป่องค่อนข้างจะทำใบหน้าที่เศร้าสลดและปั้นยากเนื่องจากการสูญเสียระดับจักรพรรดิคนหนึ่งไปต่อให้จะเป็นสำนักหมื่นแมงป่องก็ตามก็ยังนับว่าเสียหายร้ายแรงเพราะระดับจักรพรรดิไม่สามารถสร้างขึ้นได้โดยง่ายการเสียระดับจักรพรรดิหนึ่งคนไปในเวลารวดเร็วแบบนี้ทำให้พวกเขารู้สึกเศร้าใจและหดหู่อย่างมากเสี่ยวเหยียนไม่สนใจกับสายตาที่จ้องมาอย่างที่เขาแต่เขากลับจ้องมองไปที่อูหยาตอนนี้อูหยาเริ่มหวาดกลัวเสี่ยวเหยียนเต็มที่เขาหลังจากได้เห็นพลังที่แท้จริงของเสี่ยวเหยียนตัวเขาเองก็ไม่กล้าประมาทเสี่ยวเหยียนอีกแล้วต้องเตรียมรับศึกอย่างตลอดเวลา ขอจัดการแบบรวดรัดเลยแล้วกันเสี่ยวเหยียนแสยะยิ้มให้อูหยาตอนนี้เขาทำการสลับท่ามือการสลับท่ามือของเสี่ยวเหยียนนั้นก่อให้เกิดพลังงานฟ้าดินแปรผันอย่างมากความรู้สึกที่สะเทือนของพลังงานฟ้าดินทำให้ตอนนี้อูหยารู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาเนื่องจากเขาไม่น่าโจมตีเสี่ยวเหยียนตั้งแต่แรกถ้าไม่เลือกคู่ต่อสู้เป็นเสี่ยวเหยียนก็คงอาจจะรอดชีวิตไปได้ในวันนี้แต่วันนี้เขากลับเลือกคู่ต่อสู้ผิดและดูจากท่ามือของเสี่ยวเหยียนเหมือนกับว่ากำลังจะใช้ท่าทักษะยุทธที่ร้ายแรงความคิดนี้ผุดขึ้นกลางใจอูหยาคิดในใจว่าการต่อสู้สนามนี้เขาจะถอยไม่ได้เด็ดขาดถ้าเขาถอยเขาจะไม่มีหน้าอยู่ในสำนักหมื่นแมงป่องอย่างแน่นอนภายภาคหน้าจะถูกผู้คนเยาะเย้ยถากถางในเมื่อถอยไม่ได้ก็สู้ตายกับมันไปเลยอูหยาทำการเร่งเร้าปานยุทธที่อยู่ในกายทำให้ภาพตะขาบที่บนใบหน้ายิ่งน่ากลัวขึ้นไปอีกปานยุทธที่หนาแน่นเจือกลิ่นคาวฉุนแผ่พุ่งออกมาจากกายของอูหยา ตอนนี้กลับผนึกสร้างเป็นตะขาบตัวหนึ่งที่มีความยาว 7-8 ฟุต ตะขาบตัวนี้หลังจากการปรากฏตัวออกมา อูหยารู้สึกสบายใจเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นเขาทำการถมเลือดที่ถมใส่ตะขาบดังกล่าวกลับทำให้ตะขาบตัวนี้เปลี่ยนจากสีดำกลายเป็นสีแดงทั้งตัว หลังจากการผนึกสร้างตะขาบสำเร็จ ทางด้านอูหยาสั่งให้ตะขาบตัวดังกล่าวพุ่งโจมตีไปทางเสี่ยวเหยียน มองดูตะขาบโลหิตตัวใหญ่นั้นเสี่ยวเหยียนกลับไม่มีความหวาดกลัวแม้แต่นิดเดียว เขาทำการสลับท่ามือไปเรื่อยๆ ในที่สุด ตาผนึกก็ปรากฏออกมา เสี่ยวเหยียนตะโกนขึ้นไปว่า ตาเบิกบรรพตตวาดก้องในใจใบหน้าเสี่ยวเหยียนก็เป็นสีแดง ปานยุทธที่ไหลผ่านเส้นลมปราณเป็นพิเศษมาบรรจบกันที่ฝ่ามือของเสี่ยวเหยียนแล้ว หลังจากนั้นพลังงานดังกล่าวก็ก่อกำเนิดเป็นตาเบิกบรรพตเสี่ยวเหยียนทำการผลักตาดังกล่าวออกไป พื้นที่ที่ตาดังกล่าวพุ่งผ่านไป เกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง และเห็นพานุภาพของตาเบิกบรรพตที่เสี่ยวเหยียนแสดงออกมา เหล่าบรรดาผู้แก่งกล้าที่อยู่เบื้องล่างหรือเบื้องบนต่างหวาดกลัวกับพานุภาพนั้น ตาแสงและตะขาบโลหิตต่างปะทะกัน ก่อให้เกิดเสียงกัปปนาตคลื่นพลังที่แผ่กระจายออกมาทำให้ผู้แก่งกล้าเหล่านั้นต้องหลบหนี เนื่องจากว่ากลัวลูกหลงของพลังงานที่ถูกปล่อยออกมา หลังจากการปะทะกันในเวลาสั้นๆ ตะขาบโลหิตกลับไม่สามารถต่อกรกับตาเบิกบรรพตของเสี่ยวเหยียนได้ เริ่มสลายหายไป หลังจากตะขาบโลหิตถูกทำลายลงไป อูหยาก็ตกตะลึงเป็นอย่างมาก เพราะตะขาบโลหิตตัวนี้คือสุดยอดทักษะยุทธที่เขาภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก แต่กลับถูกถล่มราบคาบภายในหนึ่งท่าโจมตี ตาแสงระเบิดตะขาบโลหิตเป็นเศษชิ้น จากนั้นก็ทะลวงผ่านหมอกโลหิต เสียงดังหวีดวิว ไม่ถึงอึดใจปรากฏขึ้นเหนือศีรษะอูหยา ท่ามกลางสายตาแตกตื่นนับไม่ถ้วน ตบฟาดลงไปอย่างแรง โอเคครับ เจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ